ล็อกด้วยขวาโอ้โหสุดปลายเท้าครับพี่เบิร์ดครับจังหวะนี้ เปิดลึกครับ ลื่นหน่อยๆครับวันนี้ลื่นหน่อยๆให้บอลมาแม่นครับ โยกย้อนกลับมาครับ โอ้เป็นรูปแบบการเล่นที่สวยงามครับอาศัยความผิดพลาดของการเข้ามา แย่งหรือชิงจังหวะบอลไปเองแล้วครับเลาะเลยครับตรงกลางสุรพรชัยมีบรรจบครับบรรจบไม่เข้าช่องครับ <laughs> พอบรรจบไม่เข้าช่องสุรชัยหมุนแล้วเปิดไม่ได้ครับ จะให้ธนบูรณ์ขึ้นมาเติมก็เป็นจังหวะที่ธนบูรณ์ฝากบอลแรกไปแล้วครับ เอาครับดันเกมลุกขึ้นมาครับ กิติฉายชูชาติครับคุมโซนอยู่ด้านขวา ทะลุขึ้นมาครับสวยครับ ทางกาบด้านขวาเนี่ยเบิ้ลคืนพี่ท็อปได้ครับสวยครับพี่ท็อปครับ เปิดเข้ามาด้านในไม่ถึงพี่ไทยครับสวนกลับขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับ เอาแล้วครับหนึ่งต่อสี่จะเจาะแล้วแหวกเข้ามาด้านในครับ เอาครับพี่ธนบุญครับเข้าไปทำพาร์ทแล้วล่ะครับ ดึงลึก ตรงกลางครับสุรพรชัยโอ้ดูสุรพรชัยกินตัวครับดูสุรพรชัยกินตัวก่อน หนึ่งสอง ดูครับสุรชัยจะกินตัวครับสุรพรชัยแต่สวยครับธนบุญเลือกให้ด้านข้าง เจาะแล้วยกเลยครับ เกี่ยวบอลได้สวยครับสวนกลับขึ้นมา อาจารย์สุรีพันธรักษ์ครับ พี่ท็อปครับลงมาช่วย เปลี่ยนแกลนตำแหน่งบอลแล้วครับสวิตช์แล้วทะแยงบอลขึ้นมา เข้าช่องแล้วครับพี่เบือกสวยครับพี่เบือกเปิดยกเลยครับ บรรจบครับเข้าไปแล้วไม่ถึงครับตำแหน่งบอล สู้กันด้วยระบบแล้วครับ เพื่อที่ให้ความแม่นครับ เท้าต่อเท้าสมรรถนะยังถือว่าดีครับขึ้นมาครับพี่ท็อป ลากบอลขึ้นมาเล่นเองครับ ทะลุเลยครับตรงกลางมีพี่ไทยครับ บอลฉลับนิดนึงครับต้องแก้ไขขึ้นมาครับให้บอลหลังเท้า ศาสนพงศ์ศิริกุลครับ สุรพรชัยพงษ์ไพบูลย์ อาจารย์สุรีพันธรักษ์ครับ ฝากบอลมาที่สุรพรชัย แต่งบอลเล่นครับเลือกแตะแล้วหนีเลยครับบรรจบ เข้าช่องเปิดไม่ได้นะครับอยู่ในลายครับอยู่ในลายออฟไซด์ สุรพรชัย ขึ้นเกมมาอีกหนึ่งครั้งครับกระแทกเร็วเลยครับเอาครับเรามาดูชุดนี้ครับของคอมมานโดครับเลือกสวยครับ โอ้เยี่ยมครับวันนี้ครับพี่ไทยพี่ท็อปครับสมรรถนะสุขภาพร่างกายพลานามัยครับ ให้บอลมาครับ มาอยู่ที่พิลาครับ ฝากบอลมา บินบริฤทธิ์ครับตวัดตัดมาด้านในบังแล้วดูไอเดียครับโอ้โห หมุนซ้ายพลิกขวาอีกหนึ่งชุดนะครับ ย้อนแล้วครับรู้ว่าไม่ได้เปรียบและโดนบีบครับย้อนกลับคืนแล้วครับช็อตที่พลิกไว้นี้สวยครับ มาครับ กระแทกบอลสั้น จะเป็นบอลยาวหรือเปล่าครับ <laughs> พยายามหาช่องครับเป็นบอลสั้นก่อนครับพี่ลา ไม่มีใครขยับครับตำแหน่งบอลไม่เดินเล่นได้ครับพี่ท็อปเลี้ยงลายอย่างนั้นเล่นได้ครับ มองมุมนี้แล้วเล่นได้เลยครับ ตัดพลาดเท่านั้นเองครับเอาเลยครับนาริศครับโอ้โห ขอเสียงตบมือดังครับให้กับ assist ของพี่ท็อปหน่อยครับลูกนี้ถือว่าเป็นพาสมาจากพี่ท็อปแล้วจบเลยพี่นริศเลยครับ จังหวะที่ผู้รักษาประตูออกมาตัดแล้วพลาดเลยครับ เป็น assist วางบอลตัดเข้ามาครับของพี่ท็อปแล้วจบโดยพี่นริศครับพาบอลแตะหนีผู้รักษาประตูเข้าไปครับ เอาครับท้ายปลายเกมแล้วล่ะครับ ครับหลังจากจบการแข่งขันครับขอเรียนเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมครับเข้าแถวบริเวณริมเส้นด้านข้างครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับสิ่งดีๆที่มีและมอบให้ครับในนามของผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มคอมมานโดครับ ผลิตภัณฑ์รองเท้า นะครับที่ได้มาตรฐานครับในแบรนด์ของแกมโบครับ บริษัทบิ๊กสตาร์จำกัดครับท่านนิติกิจกำชายครับท่านผู้บริหาร ครับขอเสียงตบมือดังครับขอบคุณสุภาพบุรุษอาวุโสทั้งสองทีมครับขอเสียงตบมือดังครับขอบคุณ ผู้ตัดสิน ทุกท่านนะครับขอขอบคุณครับอาจารย์สนมนตรีสิริกุลครับ หัวหน้าผู้สอนครับฝ่ายประสานงานขอบคุณครับ อาจารย์พัฒนานุกูลเจริญพิสิทธิกุลครับขอบคุณพี่ท็อปครับขอเสียงตบมือดังครับขอบคุณพี่ท็อปครับ brand ambassador ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชูกำลังครับคอมมานโดขอขอบคุณครับท่านผู้บริหารของ บิ๊กสตาร์จำกัดนะครับแบรนด์แกมโบไว้ในโอกาสนี้ครับขอขอบคุณสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยครับท่าน เทพิทักษ์จันทร์สุเทพครับ ขอขอบคุณครับสิ่งดีๆที่มีและมอบให้ครับขอบคุณทีมงานครับในการถ่ายทอดและไลฟ์สดครับในเพจของ เอส เอฟ เอ Channel ครับขอบคุณนะครับจักรพันธ์จันทร์สุเทพครับขอบคุณน้องๆทีมงานทุกท่านไว้ในโอกาสนี้ขอขอบคุณครับ สมาคมกีฬาจังหวัดราชบุรีครับขอบคุณครับท่านนายอำเภอราชบุรีครับขอบคุณสุภาพบุรุษอาวุโสทั้งสองทีมครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัยครับท้ายสุดครับก่อนที่จะส่งมอบครับขอเรียนเชิญครับทีมคอมมานโดทั้งหมดและทีม วี พี ทั้งหมดครับของราชบุรีครับบริเวณริมเส้นด้านข้างครับเพื่อนะครับขอบคุณอย่างเป็นทางการท้ายสุดนะครับของกิจกรรมในวันนี้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับสำหรับทุกความร่วมมือครับในการเว้นระยะห่างในการใส่แมสเพื่อความปลอดภัยนะครับเป็นไปตามนโยบายของสบคครับท้ายสุดนี้เดี๋ยวส่งมอบให้กับพิธีการท้ายสุดในสนามก่อนครับ ครับแล้วท้ายสุดนี้ครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัยด้วยความปรารถนาดีครับจากผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชูกำลังคอมมานโดผลิตภัณฑ์ครับของแกมโบและขอขอบคุณครับ ในระดับนี้ครับขอเสียงตบมือดังครับขอบคุณอาวุโส นะครับฟุตบอลอาวุโสแห่งชาติราชบุรีครับขอบคุณนะครับ อาวุโสของคอมมานโดไว้ในโอกาสนี้ครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัยโดยสวัสดิภาพท้ายสุดนี้กราบคำว่าสวัสดีครับ